สวัสดีผมพบกันเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY ในคลิปนี้เราจะมาต่อกับตัว LEGO DRAGON BALL นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่7นะครับ ก็เป็นตัว โกคูนะผมเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบตอนเด็กนะครับผม นี่ก็เป็นหน้ากล่องนะครับ ด้านบนก็จะ run number เป็นเลข7ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการ ประกอบนะผมตัวโกคูนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปประกอบกันเลยนะครับ แกะออกมาแบบนี้ด้านในก็ มีสติกเกอร์นะครับเป็นลายไฟมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นแผง ประกอบ นะครับ แบบแรกก็มาประกอบโกคูก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับหน้าตา ใส่ผมไปแบบนี้ ใส่แขนกับมือนะครับ เหมือน แขน จะหายครับผม หาไม่เจอผมแขนหายไปหนึ่งข้างนะครับ นี่ครับสรุปแล้ว น่าจะหายจริงๆครับผม โอเคผมแขนไม่มีครับก็ ข้ามขั้นตอนไปแล้วกันก็เนี่ยอาวุธมีอาวุธให้หรือเปล่านะกระบอง โอเคไม่มีมาให้นะผมก็ได้ประมาณเลยตัว โกคูร่างเล็กครับจะได้แขนหายครับผม มา เดี๋ยวเรามา ประกอบ ตัวยานแนวของตัวโกคูกันต่อก็โดยใช้ ชิ้นนี้ผม2ชิ้น ด้านล่างจะติดตัวนี้เข้าไปครับ นี่ครับผมแบบนี้นะครับ ตามด้านบนนะครับผม แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือน ตัว กระจัดกระจุยกระจาย ต้อง เอาเข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอครับ ไม่แน่ใจว่าส่วนเนี่ยคือ <laughs> เป็นส่วนแขนที่หายไปหรือเปล่านะครับผมนี่ครับมันจะเป็นเหมือนชิ้นส่วนเล็กๆแบบนี้ นี่2ชิ้นผมด้านล่างก็เป็นเหมือนตัวที่ใส่ล้อนะครับผมใส่ไปแบบนี้ ถัดมาด้านบนนะครับผม ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ2ชิ้นครับ นี่ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งติดอันนี้เข้าไปครับ โอเคนี่ก็เสร็จขั้นตอนที่1นะผมขั้นตอนที่2เราจะใส่ล้อนะครับผมก็ ทำการใส่ล้อเข้าไปเลยครับ นี่ นี่เรียบร้อยแล้วก็เหมือนมีอะไหล่มาให้1ชิ้นแบบนี้นะครับอะไหล่ล้อรถนะครับ เสร็จ ขั้นตอนที่2ใช่ไหมครับ ถัดมาจะเป็น เหมือน แป๊บนึงครับเหมือนชิ้นส่วนจะหายนะผมสังเกตนะครับในคู่มือประกอบเนี่ยมันจะมีเหมือนยางนะผมที่อยู่ ใส่อีกชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่า เหมือนล้อจะไม่ตรงนะครับผม โอเคก็ไม่เป็นไรผมข้ามขั้นตอนไปก่อนครับขั้นตอนถัดมานะครับเราจะ ติดตั้งด้านบนนะครับโดยการใส่ ชิ้นส่วนอันนี้นะผมเข้าไปแบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะผมจะใส่ทับเข้าไปครับ นี่ ติดส่วน นี่เข้าไปทางด้านข้างนะครับ แบบนี้แล้วก็จะติดตัวจุด เข้าไป เหมือนจะหายอีกหรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่งนะผม อ๋ออันนี้ครับนี่ชิ้นนี้ ขยับแป๊บหนึ่งครับ ติดชิ้นนี้เข้าไปครับ แล้วก็อันนี้ติดเข้าไปแบบนี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นแบบ ชิ้นเนี้ยจะเป็นเหมือนชิ้นเดียวกันแต่ว่ามันคนละชิ้นนะผมสังเกตดีๆนะผมแล้วก็ ขั้นตอนที่4จะใช้ ตัวนี้ติดเข้าไปครับ แล้วก็หา สรุป หายนะครับผมเหมือนจะหายไป1ชิ้นนะครับมันจะเป็น ชิ้นส่วนแบบนี้แต่ว่า มันหายไปนะครับ อ๋อ ผิดครับผมมันจะต่อแบบนี้เข้าไปครับนี่ต่อแบบนี้นะครับผม นี่ทำแบบนี้แล้วก็ ขั้นตอนที่5ใส่ ชิ้นส่วนค่อนข้างแตกต่างกันสังเกตนะอันนี้จะเป็นแบบทรงกลมใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมนะผม แล้วก็เหมือนจะไม่ครบนะครับ ติดอันนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ จุกอันนี้ เข้าไปครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ ลักษณะเป็นเหมือนแบบจะงอยแบบนี้นะครับผม นำไปติด ด้าน ข้างของรถนะครับ พอติดก็จะได้ประมาณนี้มันจะทำแบบนี้อีกชิ้นหนึ่งด้านข้างนะครับผมแต่ว่า มันจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีนี้แทนนะครับผมก็ทำการติดนะครับลักษณะแบบนี้ ติดเข้าไปครับผมแล้วก็ใส่ ตัวสีใสนะผมเข้าไป ใส่ตัวจุก แล้วก็ใส่อันนี้ นี่เรียบร้อยผมแล้วก็นำไปติด ด้านข้างอีกฝั่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ขั้นตอนถัดมาจะเป็นขั้นตอน ด้านทำด้านบนต่อนะครับ ใช้อันนี้ เสียบกับ ชิ้นนี้นะผมเสียบเข้าไปเลยครับ แบบนี้2ชิ้นนะครับ นี่แล้วก็นำมาติด หาชิ้นนี้นะผมเป็นสีใสนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้ครับสีใส แล้วก็ สีเขียวนะผมจะอยู่ฝั่งนี้สีเขียวสีใสแล้วก็นำอันนี้เข้าไปติดเลยครับ นี่สองฝั่งครับ เนี่ยจะได้แบบนี้แล้วก็มาทำด้านบนต่อนะผมอันนี้ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับใช้ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป2ชิ้น นี่ครับแล้วก็อันนี้เหมือนเป็นสปอยเลอร์นะผมก็ใส่เข้าไปเลย โอเคผมเรียบร้อยสามารถปรับขยับได้นะผมตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยสามารถปรับขยับได้นะผม แล้วก็ มี2นี้เหลือเอามาอันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นส่วนประกอบมังกรก็ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะผมตัวยานของโกคูนะผมเสียดายที่แบบโกคูเหมือนแขนด้วนนะผม ไปหนึ่งข้างนะครับ ก็ยานประกอบประมาณนี้จุดขยับตัวนี้ก็ตัวนี้ขยับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะขยับตรงนี้ได้ผมขยับตรงนี้สปอยเลอร์ขยับได้แล้วก็ด้านหน้านี้ก็ ขยับได้เช่นกัน ลูกเล่นประมาณนี้ผมก็สามารถที่จะ เลื่อนได้นี่ ส่วนสติกเกอร์นั้นก็ ไม่มีที่ให้ติดนะครับไม่แน่ใจว่าจะติดตอนที่เป็นมังกรหรือเปล่านะผมโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะจากกันไปกับตัวเลโก้โกคูนะครับเป็นร่างเด็กนะครับผม แล้วก็ตัวที่8นี่มาเฉลยแล้วกันจะเป็นเหมือนโกคูแบบร่างผู้ใหญ่ขึ้นมานะครับผมเป็นร่างแรกนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ